วันนี้คุณยายบุญช่วยจะมาทาทำแซนด์วิชนะคะ ด้วยน้ำสลัดของคุณยายบุญช่วยนะคะ ตัวนี้คือทำได้ทั้งแซนด์วิชสลัดโรลสลัดผักสลัดผลไม้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะใช้ขนมปังนะคะ ที่ร้านนะคะ เราก็จะใช้เป็นขนมปังของฟาร์มเฮาส์นะคะ จะใช้ขนมปังสามแผ่นนะคะ ต่อหนึ่งชิ้นเนาะพอเราทำสามแผ่นเนี่ยหั่นคู่กันก็จะได้สองชิ้นนะคะ จะบอกเลยนะคะที่ทาอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นครีมคุณยายบุญช่วยนะทาให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ จะบอกว่าเรานะคะต้องมีอุปกรณ์ก็คือจะมีมีดหั่นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีดปาดพอมีดปาดเนี่ยเวลาเราปาดน้ำสลัดให้ทั่วนะคะ เวลาลูกค้ากัดมุมไหนก็จะโดนมุมนั้นเลยนะคะ ส่วนไส้ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นไส้ปูอัดของคุณยายบุญช่วยค่ะ เป็นไส้นะคะที่ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟไม่ต้องต้มไม่ต้องนึ่งนะคะ คือรอละลายฉีกซองทานได้เลยนะคะ คือ ready to eat สุดๆเลยค่ะ กับครีมคุณยายบุญช่วยนะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ เราก็จะปาดแบบนี้นะคะ เวลาที่เราทำนะคะ จะทำทีเดียวเลยเนาะเพราะว่าวันนี้มีออเดอร์นะคะสองร้อยชุดนะคะ ก็เลยต้องทำทีเดียวเลยค่ะนะคะ เราก็ปาดแบบนี้ไปเลยนะคะ ทั่วทุกแผ่นเลยนะ จริงๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นมือใหม่นะคะ ลองทำดูนะ เพราะว่าทำได้ง่ายไม่ยากด้วยนะคะ เรามีไลฟ์สดทุกวันนะคะ ติดตามได้ทางเพจสลัดของคุณยายบุญช่วยนะคะ แล้วเราก็จะส่งวัตถุดิบนะคะ แล้วก็น้ำสลัดนะคะ มีหลากหลายรสชาติเลยค่ะ ส่งทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะปูอัดรอละลายแล้วใช่ไหมคะ ก็จะฉีกเป็นเส้นนะคะ สังเกตนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราฉีกนะคะ ยิ่งเส้นเล็กเท่าไหร่นะคะ ยิ่งฟูค่ะ พอเราฉีกแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ พอใส่ให้ครบทุก ขนมปังเลยนะคะ ปูอัดของเราก็คือจะหอมนะคะ ไส้นี้คือขายดีมากเลยนะ ใครจะเพิ่มเติมเป็นไข่กุ้งก็คือได้เลยนะคะ เราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ บอกเลยนะคะ เป็นเมนูนะคะ ที่ทำง่ายขายดีมีกำไรค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะราดด้วยครีมคุณยายบุญช่วยค่ะทำไมหลายๆคนจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมถึงเราไม่คลุกกับเอ่อคลุกกับปูอัดไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราคลุกไปเลยจะทำให้ปูอัดของเราแฉะนะคะ กว่าลูกค้าจะทานเนี่ยมันแฉะเละไม่น่าทานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาราดทีหลังค่ะ และตัวน้ำสลัดนะคะจะไปซึมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆนะคะ แทรกเข้าไปในไส้ของปูอัด เวลาลูกค้ากัดลูกค้าทานมันก็จะฉ่ำมันก็จะนัวค่ะทีนี้โปะด้วยผักนะคะ ที่ร้านเราจะใช้เป็นผักกรีนโอ๊กบอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ผักอะไรก็ได้เนาะหรือจะใช้ผักกาดแก้วก็ได้ผักกาดหอมก็ได้แต่ผักกาดหอมเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องความขมด้วยนะ เวลาล้างนะคะ เพื่อนๆก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำหลังจากนั้นนะคะ ก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ผักอื่นก็ได้นะคะ แต่ร้านเราก็คือจะใส่แค่กรีนโอ๊กอย่างเดียวค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะเอาอีกขนมปังอีกแผ่นนึงละค่ะมาโปะเลยเนาะแล้วก็ เตรียมตัวรอหั่นนะคะ อาชีพแซนด์วิชนะคะ เป็นอาชีพที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าคนทำเยอะแล้วนะคะ คนทำเยอะแล้ว ถ้าเรามองบวกนะคะ เราจะรู้เลยว่าแสดงว่ากลุ่มตลาดของเรามันกว้างขึ้นใช่ไหมคะ และเราล่ะ ถ้ามาทีหลังเนี่ย เราจะทำยังไงให้ลูกค้าติดความอร่อยเท่านั้นเลยค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ จะเน้นที่ความอร่อยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เน้นที่ขายราคาถูกนะคะ เวลาลูกค้าท่านอื่นนะคะ ไปเจอของที่ราคาถูก เขาก็จะวิ่งไปหาร้านอื่นค่ะ แต่ถ้าเราขายของที่มีคุณภาพและของอร่อย ลูกค้าประจำจะอยู่ของเรา เช่นน้ำสลัดของคุณยายบุญช่วยนะคะ จะมีความหอมของมะนาวสด เพราะว่าเราใช้มะนาวสดจริงๆ เวลาที่ทานกับสลัดผักสลัดโรลหรือว่าแซนด์วิชนะคะ เราจะได้รสชาติเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าติดใจสุดๆค่ะ หอมมะนาวสดจริงๆ และเป็นเอกลักษณ์ ใครที่อยากทานต้องทานร้านเราค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อก็จะเห็นว่ามันจะฉ่ำมันจะนัวนะคะ และเราก็จะใส่กล่องกระดาษเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านค่ะ ใครที่เริ่มต้นนะคะ เราแนะนำแล้วก็ยินดีมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ทำแล้วนะคะ ใช้ครีมของคุณยายบุญช่วยอยู่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ